กรมอุตุนิยมวิทยาลงนาม MOU ร่วมกับกรมควบคุมมลพิษ บูรณาการความร่วมมือทางวิชาการ พัฒนาการพยากรณ์ฝุ่น PM 2.5 วันที่ 19 พฤศจิกายน 2564 ณ ห้องเขตอุดมศักดิ์ ชั้น 13 อาคาร 50 ปี อุตุนิยมวิทยา ดร.ณัฐพล ณัฐสมบูรณ์ อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา ร่วมกับนายอรรถพล เจริญชันษา อธิบดีกรมควบคุมมลพิษ ร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการบูรณาการความร่วมมือทางวิชาการ เครื่องมือตรวจวัด ระบบประมวลผล และพัฒนาการพยากรณ์ฝุ่น PM 2.5 ใช้วางแผนบริหารจัดการและการแจ้งเตือนประชาชน ทั้งนี้ภายใต้ความร่วมมือในระยะเวลา 3 ปีแรก ทั้งสองหน่วยงานมุ่งหวังว่าจะสามารถใช้ข้อมูลอุตุนิยมวิทยาและความร่วมมือเชิงเทคนิคสำหรับการรับมือสภาวะที่ประสบวิกฤตภัยต่างๆ ซึ่งมีเป้าประสงค์หลักในการพัฒนาขีดความสามารถด้านการคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ PM 2.5 ได้อย่างแม่นยำและครอบคลุมพื้นที่ได้ทั่วประเทศ รวมทั้งสามารถคาดการณ์สถานการณ์มลพิษอากาศอื่นๆ ซึ่งจะนำไปสู่การบริหารและจัดการคุณภาพอากาศของประเทศไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพและประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไป
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน